พระวจนะของพระเจ้าวันนี้กันดารวิถีบทที่ 16 ข้อที่ 36 ถึง 50 นะครับ พระเจ้าทรงเรียกคนเลวี ในท่ามกลางชนชาติอิสราเอล เพื่อที่จะทำให้รับใช้ในพลับพลาแทนชนชาติอิสราเอล ก็โคราก็เป็นคนเลวี แต่โครานั้นก็ไม่ได้รับใช้พระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อ แต่เขา มีคำบอนต่อพระเจ้า เพราะอิจฉาอาโรนนะครับ ดังนั้นพระเจ้าทรงพระพิโรธและพิพากษาและก็โครา กับเป็น คนที่ ติดตามโคราด้วยนะครับ นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ใน กันดารวิถีบทที่ 16 นะครับ ข้อที่ 35 นะครับและไฟออกมาจากพระยาเวห์เผาผลาญคนทั้ง 250 ที่ถวายเครื่องหอมนั้น แล้วก็อีกต่อไปนะครับข้อที่ 38 นะครับกระถางไฟของคนเหล่านี้ที่ทำบาปจนต้องเสียชีวิตนั้นพวกเจ้าจงตีแผ่ออกเป็นแผ่นคลุมแท่นบูชาเพราะพวกเขาได้ถวายกระถางเหล่านั้นต่อพระยาเวห์จึงเป็นของบริสุทธิ์และจงให้สิ่งเหล่านี้เป็นหมายสำคัญแก่คนอิสราเอล แล้วก็ทำให้ ข้อที่ 10 นะครับเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจ ตอนนี้พระเจ้าทรงต้องการที่จะให้ชนชาติอิสราเอลไม่ทำบาปอีกต่อไป ดังนั้นพระเจ้าทรงทำให้ชนชาติอิสราเอลจดจำ ครับ ค่าตอบแทนที่มาจากการไม่เชื่อฟัง เป็นสิ่งนี้ก็เป็นอาจจะเป็นความทรงจำที่ไม่อยากคิด แต่พระเจ้าทรงทำให้พวกเขาจดจำดีๆ เพื่อที่จะให้ไม่มีความทุกข์อีกต่อไป การไม่เชื่อฟังพระเจ้า ครับ ทำให้มีค่าตอบแทนที่ติดตามมา ถ้าอย่างนั้น เรามองเห็นค่าตอบแทนที่มาจากการไม่เชื่อฟังอย่างไร เป็นค่าตอบแทนที่มาจากการไม่เชื่อฟัง ครับ ก็เป็นใหญ่มาก ทำให้ ชนชาติอิสราเอล ก็สามารถจดจำสิ่งที่พวกเขาก็ ได้ทำไว้ครับ เมื่อเราเป็นได้รับค่าตอบแทนที่มาจากการไม่เชื่อฟัง แล้วก็มีความทุกข์ใจ อย่างมาก แต่ สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นประโยชน์ที่ในการตัดสินใจที่จะเชื่อฟังพระเจ้านะครับ ถ้าอย่างนั้น เรามองเห็นค่าตอบแทนที่มาจากการไม่เชื่อฟังอย่างไรครับ ขออย่าคิดเฉยๆครับ ขอให้ทุกคนจดจำดีๆ ก็เป็นค่าตอบแทนที่มาจากการไม่เชื่อฟังแล้ว ก็ขอให้ทุกคนก็ จะเป็นคนที่ เชื่อฟังต่อหน้าพระเจ้า ด้วยนะครับ และก็ข้อที่41นะครับ พอรุ่งขึ้น ชุมนุมชนอิสราเอลก็บ่นว่าโมเสสและอาโรนว่าท่านทั้งสองทำให้คนของพระยาเวห์เสียชีวิต ก็ เป็นชุมนุมชนอิสราเอลก็บ่นต่อโมเสสอาโรนและโยนความรับผิดชอบโมเสสอาโรนนะครับ ชนชาติอิสราเอลมองเห็นการพิพากษาที่มาจากพระเจ้าแล้ว แต่พวกเขาก็ยังไม่คิดว่าเป็นการกบฏต่อหน้าพระเจ้า เป็นความบาปใหญ่ พวกเขาก็ยังไม่ตระหนัก สถานการณ์ที่พวกเขาเผชิญกันแล้ว พวกเขาก็ยังไม่คิดว่า เป็นการที่ ได้ทำ ต่อหน้าพระเจ้า ก็เป็น ความบาปใหญ่นะครับ ทีนี้เหตุการณ์เหล่านี้ก็ทำให้ เรา สามารถใคร่ครวญว่า แม้ว่า พระเจ้าทรงทำให้ชนชาติอิสราเอลจดจำดีๆโดยไม่สำคัญแต่พวกเขาก็ คิดว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดา เป็นคิดเฉยๆก็เป็นคิดว่าเป็นไม่เป็นไร เมื่อเรา ไม่ได้คิดว่าเป็นการกบฏต่อพระเจ้าก็เป็น ความบาปใหญ่ครับ ถ้าอย่างนั้นก็เป็นสิ่งเหล่านี้ ก็นำมาสู่ เป็นเหตุผลที่ทำให้ ทำให้ เป็นเรื่องเป็นทำให้มีปัญหาใหญ่เกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นชนชาติอิสราเอล ครับมองเห็นการพิพากษาที่มาจากพระเจ้าแล้ว แต่พวกเขาก็ยังไม่ตระหนักครับ แล้วก็พวกเขาก็ มีคำบอก ต่อโมเสสอาโรน และพระเจ้าด้วยนะครับ เมื่อทำบาปแล้ว และได้รับการพิพากษาแต่ยังไม่ตระหนัก ดังนั้นจึงกลับสู่ที่มีความบาปอีกต่อไปนี่เป็น สภาพของคนบาปในโลกนี้ ความบาปทำความบาปแล้ว แล้วก็ได้รับการลงโทษ แต่กลับสู่ที่มีความบาปอีกนะครับ นี่เป็นสภาพของคนอิสราเอล นี่ อาจจะเป็นสภาพของเราก็ได้ ถ้าอย่างนั้นเมื่อเรามองเห็นคนอิสราเอลนะครับ แล้วก็ใคร่ครวญเป็นสภาพของตัวเองด้วยนะครับ ชนชาติอิสราเอลมีการกบฏต่อพระเจ้า ดังนั้นพระเจ้าจึงทรงพระพิโรธต่อชนชาติอิสราเอล ดังนั้นพระเจ้าทรงตรัสกับโมเสสอาโรนว่า ข้อที่40ว่าจงออกไปจากท่าน ท่ามกลางชุมนุมชนนี้เพื่อเราจะผลาญเขาทั้งหลายเสียในพริบตาเดียวและท่านทั้งสองก็ซบหน้าลง ตอนนั้นก็โมเสสก็ไม่ สามารถยอมแพ้ชนชาติอิสราเอลได้ ดังนั้น โมเสสนะครับบอกกับอาโรนว่าข้อที่46นะครับ โมเสสพูดกับอาโรนว่า จงเอากระถางไฟและเอาไฟจากแท่นบูชาใส่ลงไปแล้วใส่เครื่องหอมและรีบนำ ไปที่ชุมนุมชนและลบมลทินบาปของชุมนุมชนนั้นเพราะพระพิโรธพุ่งออกมาจากพระยาเวห์แล้วภัยพิบัติก็เกิดขึ้นแล้ว ตอนนี้ โมเสสกับอาโรนทำอะไรครับลบมลทินบาปของชุมนุมชนนะครับ แล้วก็ข้อที่40เป็นนะครับก็เป็นสภาพของโมเสสกับอาโรนนั้นว่าท่านยืนอยู่ระหว่างคนตายกับคนเป็นนะครับ ยืนอยู่ระหว่างคนตายกับคนเป็นนะครับ นี่เป็นบทบาทของคนกลางนะครับ โมเสสกับอาโรนนะครับลบมลทินบาปของชุมนุมชนชาติอิสราเอลนั้น นี่เป็นสภาพของคนกลางที่เป็นพระเยซูคริสต์นะครับ ตอนนั้น เพราะโมเสสอาโรนนะครับพระเจ้าไม่ทรงพระพิโรธอีกต่อไปนะครับ โมเสสกับอาโรน ครับ เป็น ทำบทบาทเหล่านี้ทำให้ พระเจ้าไม่ทรงพระพิโรธอีกต่อไป เป็นโมเสสกับอาโรนทำอย่างนี้ก็เป็นทำให้เรามองเห็นสภาพของ พระเยซูคริสต์ในสมัยพันธสัญญาใหม่นะครับ พระเยซูคริสต์เสด็จมาในโลกนี้เพื่อที่จะช่วยให้มนุษย์รอด นี่เป็นการทำบทบาทของคนกลางนะครับ พระเยซูคริสต์ ก็เป็นคนกลาง เพื่อที่จะให้ เราได้รับความรอด เราเป็นคนที่ต้องตายต้องเสียชีวิตต้องตาย แต่พระเจ้าทรง พระเยซูคริสต์ก็ทรงเป็นคนกลางระหว่าง เรากับ พระเจ้า ดังนั้นเราสามารถไปหาพระเจ้าได้ ผ่านพระเยซูคริสต์นะครับ เราก็ไม่สามารถทำบทบาท คนกลางเหมือนกับพระเยซูคริสต์ได้ แต่ เราสามารถเข้าร่วมงาน คนกลางของพระเยซูคริสต์โดยการอธิษฐาน เราอธิษฐานเพื่อคนอื่น นะครับเพื่อที่จะให้เขา พบกับพระเจ้าอีกนะครับ ตอนนี้เป็นโมเสสกับอาโรนอธิษฐานเพื่อ ชนชาติอิสราเอล นั้น ก็เป็นสิ่งเหล่านี้ก็สามารถทำให้ พระเจ้าไม่ทรงพระพิโรธอีกต่อไป ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องอธิษฐานเพื่อ สมาชิกเรา อธิษฐานเพื่อคริสตจักรของเราและอธิษฐานเพื่อประเทศไทยนะครับ ถ้าอย่างนั้น เราก็ ต้องการอธิษฐานเพื่ออะไรบ้างนะครับ อธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายขอขอบพระคุณที่ทรงประทานพระวจนะของพระเจ้าวันนี้ขอให้เราเข้าใจว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีต่อเราผ่านพระวจนะของพระเจ้าอะไรแล้วก็ขอให้เราสามารถเข้าร่วมงานของ พระเยซูคริสต์โดยการอธิษฐานเพื่อคนอื่นด้วยอธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน